ข่าวด่วนจับตาเลขข้างเครื่องบินไว้ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ วัคซีนซิโนแวคล็อตที่ 4 มาถึงประเทศไทยแล้ว 24 เมษายน 2564 วัคซีนซิโนแวคล็อตที่ 4 จำนวน 500,000 โดส มาถึงกรุงเทพแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จีนได้จัดหาวัคซีนจำนวน 4 ล็อตรวม 2.5 ล้านโดสให้กับไทย แอดก็เลยไม่พลาดนำเลขข้างเครื่องบินมาฝากสำหรับคนที่เสี่ยงโชคเท่านั้น เลขข้างเครื่องบินนะครับก็สังเกตว่ามองจะไม่ค่อยชัดนะครับ แอดก็เลยนำมาฝากเป็น 5421 5937 5821 แล้วก็จะมีตัวเลขข้างล่างนะครับเป็น 300 03003 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนไทยปลอดภัยทุกคน